จะฝากผู้ประกอบการว่าถ้าคุณเป็นร้านอาหารนะคะก็ไปเสริมเครื่องดื่มกับไปเสริมขนมมันไม่แย่งกัน
แต่นี่คือสิ่งที่ร้านอาหารเราไม่เคยสนใจแต่เชนสนใจหมดเลยสังเกตง่ายๆถ้าเราไปเชนร้านอาหารทุกเชนเขาจะแยกเมนูเครื่องดื่มขนมกับเมนูของคาวแยกออกจากกันประเด็นคืออะไร
ก็อย่างที่ต่อบอกคือกำไรเยอะกว่าเกิดว่าเป็นเครื่องดื่มใสนะจะถูกลง10กว่าบาทเนาะส่วนต้นทุนก็อยู่ประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์
ผมบอกทริคอย่างเดียวที่เชนเขาต้องแยกเมนูเครื่องดื่มขนมกับของคาวออกจากกันเพราะเขาจะมีโอกาสเชียร์ขายแต่ถ้าเกิดร้าน SME ส่วนใหญ่จะเอาเครื่องดื่มไว้ท้ายสุดพอท้ายสุดมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่าลูกค้าเขาก็สั่งกระพงทอดน้ำปลาข้าวผัดอะไรไปเรียบร้อยแล้วเขาก็จะบอกว่าอ๋อเอาน้ำอัดลมหรือน้ำเปล่าก็ได้ครับโอกาสในการทำกำไรพี่หายไปทันทีเลยแต่เวลาที่เราไปกินเชนเชนก็จะเอาเครื่องดื่มให้ก่อนแล้วก็จะถามว่ารับเมนูเครื่องดื่มอะไรดีคะพี่ก็จะเปิดน้ำปั่นมะนาวโซดากาแฟอะไรก็ตามพี่ก็จะโดน1แก้วแล้วเมนูของคาวค่อยวางพี่ก็สั่งอาหารไปพอใกล้จะอิ่มเมนูเดิมจะมาเอาขนมหวานอะไรไหมคะมีเค้กมีขนมปังพี่โดนอีก1ก้อน average check พี่ขึ้นทันทีโดยที่พี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย
จะฝากผู้ประกอบการว่าถ้าคุณเป็นร้านอาหารนะคะก็ไปเสริมเครื่องดื่มกับไปเสริมขนมมันไม่แย่งกัน
แล้วไม่ต้องทำเองอย่าเสียเวลา
ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า cannibalization คำนี้สำคัญมากในธุรกิจถ้าไม่แย่งกันเนี่ยมีแต่จ่ายเพิ่ม
ใช่